ชวนมองไม่มีเบื่อ มิวนิษฐา เปิดโพสต์อวดภาพล่าสุดอุ้มท้องโตออกงานว่าที่คุณแม่ลุกสอง สวยเปล่งปลั่งละมุนมาก เป็นอีกหนึ่งคนที่ยิ่งท้องความสวย ความเปล่งปลั่งยิ่งพุ่งขึ้นสุดสำหรับนางเอกสาว มิวนิษฐา ที่อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้เจ้าตัว ก็จะได้ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสองอย่างเต็มตัวแล้วล่าสุด สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวมิวก็ได้เปิดโพสต์อวดภาพล่าสุดให้ได้สอดส่องความสวย ความเป๊ะแบบชัดเจน กับลุคออกงานในชุดเดรสสีม่วงละมุนดีไซน์เรียบหรูดูแพง และนอกเหนือจากออร่าความสวยจะเตะตาแล้วนั้น ก็ยังมองเห็นท้องที่เริ่มโตตามอายุครรภ์ของว่าที่คุณแม่ลูกสองได้อย่างชัดเจนอีกด้วย แน่นอนว่าโพสต์ดังกล่าวของสาวมิวก็ทำเอาเหล่าแฟนๆ ไม่พลาดเข้ามากระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมความสวย ความเป๊ะของสาวเจ้ากันอย่างคึกคักกันสุดๆ ชวนมองไม่มีเบื่อ มิวนิษฐา เปิดโพสต์อวดภาพล่าสุดอุ้มท้องโตออกงานว่าที่คุณแม่ลุกสอง สวยเปล่งปลั่งละมุนมาก เป็นอีกหนึ่งคนที่ยิ่งท้องความสวย ความเปล่งปลั่งยิ่งพุ่งขึ้นสุดสำหรับนางเอกสาว มิวนิษฐา ที่อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้เจ้าตัวก็จะได้ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสองอย่างเต็มตัวแล้วล่าสุด สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวมิวก็ได้เปิดโพสต์อวดภาพล่าสุดให้ได้สอดส่องความสวย ความเป๊ะแบบชัดเจน กับลุคออกงานในชุดเดรสสีม่วงละมุนดีไซน์เรียบหรูดูแพง และนอกเหนือจากออร่าความสวยจะเตะตาแล้วนั้น ก็ยังมองเห็นท้องที่เริ่มโตตามอายุครรภ์ของว่าที่คุณแม่ลูกสองได้อย่างชัดเจนอีกด้วย แน่นอนว่าโพสต์ดังกล่าวของสาวมิวก็ทำเอาเหล่าแฟนๆ ไม่พลาดเข้ามากระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมความสวย ความเป๊ะของสาวเจ้ากันอย่างคึกคักกันสุดๆ